ไผ
ผู้บ่าว เออ
ไผทักมา ไผ
อย่าตี อย่าใช้ความรุนแรง
มันไผหันแชท หันแชทถ่าอยู่หั่น บ่เจออยู่
กินข้าวมาเด้อ กินข้าว ป๊าด บักพริก น้ำลายแตก บ่ได้กินโดนโดนแล้ว โดนตั้งแต่โดนโดน คิดฮอดบ้าน อีพ่ออีแม่เคยเฮ็ดให้กินแต่ก่อน <laughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ พบกับอิหล้าฟ้าผ่ากินคนลาวสาวพื้นค่ะพี่น้อง อุ๊ย ทรงผมอะไรนี่ <laughs> ทรงผมอะไรนี่ ทรงผมนกหอนขวัญบ่ <laughs> มากินข้าว มื้อนี้ได้เมนูส้มปาก
ทำอะไร
ออกมาเฮ็ดหยัง
อีก็เที่ยวเขา
ตาย
มันไผทักมา
ผู้บ่าว
ไผ
ผู้บ่าว เออ
ไผทักมา ไผ
อย่าตี อย่าใช้ความรุนแรง
มันไผหันแชท หันแชทถ่าอยู่หั่น บ่เจออยู่
ไอ้ตาตีบ <laughs> แล้วถามเรื่องเพจ เพจแล้วปิว
ตาตีบใส่
อ้าว
อ๋อ
เออ
คิดว่าผู้บ่าว กินข้าวหั่น
ตีเอา ตีเอา เขาจับหมดแล้ว
โอ้ แพง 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 กินข้าว กินข้าว
เจ้าของตีเขาแฮงเจ็บปวด
ยังเสียแล้วปิว สะอุก ไปจิ้มลิ้นกันมาจ้ะ
รู้จักมาเลย ส้มผักเสี้ยนกับขั่วไข่ พุ่น พุ่น มากินพุ่น
กินอะไรก็ได้ตัว กินเพื่อนห้องไหม
เขาลวกเขารีบ ตีเขา
ตีค่อยๆ นึงนะ
ส้มผักเสี้ยน แม่ทะเลียนแล้วมัก จกให้แล้วแน่ แง่ แล้วน้ำ <coughs> แม่นแถมมีปลาเผา
มันคือบ่เผ็ดนะ
หน่วยที่สอง กินกับลูกโดดเข้ากันครับ หัวไข่หรือว่าทอดไข่
Oh my god.
เนื้อกินมันบ้างง่ายๆฮะ เนี่ยเขาบอกกับผู้บ่าวตีเขาหั่น เขาเป็นผู้เพลินดอก
มึงมักลอยเพ้อว่าได้
มันจะคว้างนั่นยกยืนยังขึ้นกันยังครับยิงเกมยังเก่าเขาอยู่
เขาบอกกับ คนในเกม
หื
เขาบอกถึง
เนี่ยเราก็ขอเพขอได้กันอีก พีกันอีก
อย่านอกเรื่อง อย่านอกเรื่อง
อย่านอกเรื่อง นี่กูกับไม่ได้นอกใจมึงตัว อ้ายแล้วทักมา มึงก็กันแล้ว
มึงคือกัน
มึงแล้ว
มึงหัน
มึง
บอก
โจ๊กเนี่ยที่ข่าวเนี่ย เอาก็แอบใส่อย่างเงี้ยของพัดลมพัดมันเย็น ที่เขาจนจุก นางดีๆเนี่ยตี้มาไกลแท้
เมื่อใกล้เป็นนางหนาวหน้ามันไป พิษมันกับพิษนะมันคือผัวเก่าเพิ่น
แบบไม่เหรอ จี้หยอดเจ้าขา กูหุนเลย กูหุน
เป็นเพชรอะไรเนี่ย
พ่อสิเพชรดอก พริกทอง ยัง มีคนบอกขอย
บอกเพิ่นปะ
เขาบอกขอเขาว่า กินเสียงดังจังเลยไม่มีมารยาทเพิ่นว่า ปกติมันก็บ่ดังดอก เห็นบ่ เขาใส่ไม้มันก็เลยดัง ขนาดมันบ่ดังนี่ยังซื้อไม้มาใส่อยากให้มันดัง ก็อย่างก็เดินรีวิวกินอาหารบอกเขาก็ต้องกินเป็นตาแซ่บกินแบบ ยังถี่ตัว
กินคือหมูน่ะบ่เคยกินบ่จับจับจับหมูมันกินจังไง
เวลาเข้าสังคมผู้ดีเขาก็บ่กินจั่งซั้นดอก เขาก็ฮู้คือกัน เออ หนี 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 หนีไกล
นี่
เออ มึงไปโลด กูลักคุยกับผู้บ่าว
ไป
ลักคุยกับผู้บ่าว ตาย เจ็บเบิด ส้มผักเสี้ยน ขั่วไข่ แม่นแท้มีปลาเผา ปิ้งปลาก็ได้ ปิ้งปลาข่อ ปิ้งปลาเข็ง ปิ้งปลาขาวหน่อย เข้ากัน ตาย เกือบข่อยตาย อึบ อึบ ตีข่อยไปหลายเทื่อ อันนี้ว่าคนฮู้จักทักมาเด้ คันว่าผัวน้อยทักมาผู้ใดตาย หมากะเห่าอีสังเด้บัดนี้ ผัวน้อยข้อยก็ฮู้งานเด้ เขาบอกกันว่า บอกผัวน้อยว่า ถ้าเขาบ่ทักไปบ่ต้องทักมาเด้อ ผู้บ่าวน้อย ถ้าเขาบ่ทักไปบ่ต้องทักมาเด้อ ผัวเขาสิฮู้ มันก็บ่ทัก มันฮู้งานคือหยัง พู้น บัดผัวเขาเผลอพู้น เฮาจั่งว่า เฮาจั่งทักหา มันก็จั่งตอบมา ต่างคนต่างรู้งาน <coughs> ตาย หมากพริกก็บ่เผ็ด กินไปหลายหน่วยยังบ่เผ็ดอยู่ แซ่บแซ่บ ขั่วไข่กินกับส้มผักเสี้ยน แซ่บ ผักเสี้ยนเป็นผักพื้นบ้าน เกิดตามบ้านตามสวน แคมหอกแคมฮั้วก็มี มีเมล็ดพันธุ์พร้อม บางคนเขาก็ปลูก แล้วก็เฮ็ดต้มผักจั่งซี้ขาย บางคนก็สิบ่เคยกิน บางคนก็สิเคยกินประจำ กิมจิเสี้ยน เคยเห็นบ่ กิมจิเสี้ยน อิ่ม เซา ไปหาทายาก่อน ข้อยจุก ฟาดใส่หลังข้อย 4-5 บาท เกือบกินข้าวบ่ลง จุก โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ <coughs> เกือบเป็นตาย <coughs> เกือบบ่รอด ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์อีหล่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าลืมครีมอีหล่า ครีมช่วยในเรื่องแก้สิวแก้ฝ้า ยังขายคือเก่า ขายปกติค่ะ สำหรับมื้อ บ๊ายบาย ไปแล้ว